เอาคนนี้เลยไม่ต้องสื่อสารกับใครคนนี้เลยอ่ะ เนี่ยระหว่างดนตรีเนี่ยมันมีอะไรได้มั่ง
เผ็ดจริงๆเลยนะเธอแค่เนี้ย มันจะร้อนอะไรอย่างนั้นตัวนิดเดียว อย่างกับพริกขี้หนูปานั้นเชีย โดนนิดเดียวก็แสบก็เผ็ดร้อน แต่เผ็ดยังไงยังไงเราก็กิน กินจนลิ้นจะพังจะพองเราก็กิน
เงียบ เออดี
แกล้งอะไรลองได้ชิม อร่อยจนลิ้นมันเอาไม่อยู่เอาไม่อยู่เอาไม่อยู่ แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายในเมื่อเสี่ยงขอกินเปิดตำรา อยากศึกษาเคล็ดลับดีๆอยากทดลองของเผ็ดสักทีอะไรอย่างนี้ต้องกินให้เข็ด
โอเค อ้าว เอามาขอคู่นั้นไป
เฮ้ยเงียบด้วย
นั่ง
กินได้กินวะ
ปูนจำไว้เนี่ยแค่นี้ปูนทำธรรมดาแค่นี้แค่เราเราไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องมองพื้นไม่ต้องอะไรเล่นกับคนดูแล้วเห็นคนดูเป็นไอ้น้ำที่เหมือนที่เราพยายามสื่อสารเงี้ยกินให้เข็ดเงี้ยเล่นไปน้องดีนี่ อะไรก็ได้ เข้าใจป่ะแค่พอแกเล่นเล่นปุ๊บแกจะเห็น react เขากลับแล้วหน้าแกมันก็จะออกมาสนุกสนานออกมาแล้วขี้เล่นออกง่ายแค่นี้เอง อ้าวไป
ไม่ต้องเห็นเขา
ไม่ต้องเห็นเขาเป็นแม่เลยค่ะ